อยู่วงนอกจังหวะแล้วก็ความแม่นยำมาเป็นรองนะครับติดตัวดีกว่าเด่นเมืองลาวบอกติดตัวดีกว่า พยายามเค้นครับวงในครับห้วยเสนงเล็กกว่าก็แทงสวนตลอดแทงสู้ตลอดครับ ตีเข้าไปองโค้งโค้งอ้อมอ้อมอ่า แต่จังหวะนี้ครับแม่บิดพวงมาลัยครับล่อลงข้างทางเลยครับจังหวะบิดของห้วยเสนงครับ
โอ้โหเข้มข้นมากครับเข้มข้นเอาเอาแม่ทำท่าแข้งขาจะอ่อนครับแต่ว่าลุกขึ้นมาตีต่อครับแม่แกตีแกก็พยายามจะตีทุกท่าทุกทางครับเอากดแขนไว้ห้วยเสนงกดแขนไว้กรรมการงัดออกมาครับ แม่ยกที่สามเข้มข้นนะครับ ทั้งคู่นี่ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยนะครับเพราะว่าทุกทีนี่แม่ก่อนหน้านี้ชกสองนาทีวันนี้ต่อยสามนาทีแข้งขวาหลุดไปครับห้วยเสนงตั้งดักแทงอ้าวเด่นเมืองลาวชนอย่างเดียวตีไปตีมาครับอ้าวกดแขนกดแขนตีมาครับอ้าวเด่นเมืองลาวเสียบไปอ่าเลื้อยเลื้อยยัดมาครับ คู่นี้ยกสามแลกกันไม่หยุดเลยครับ สุดๆเลยครับคู่นี้คู่นี้สุดๆเลยครับอ่าเด่นเมืองลาวยังเดินอยู่แม่แกก็เดินตีไม่หยุดอ้าวศอกงัดมาครับห้วยเสนงแทงไปบิดออกนิดนึงนะครับเด่นเมืองลาวเดินโอ้ยโดนหมัดไปครับ ตีแม่แต่ว่าโดนแล้วแกไม่ค่อยมีอาการเลยนะครับเด่นเมืองลาว แม่ไม่ใช่ไม่โดนนะครับเอ้าบวกหมัดบวกศอกกันครับอ่าแข้งขวาซ้ายคืนมาอ่าตียัดกันไปอ่ายกเข่ากันไม่หยุดตั้งว่าโอ้ยศอกอีกแล้วครับแม่ห้วยห้วยเสนงมีหมัดมีศอกมาแล้วครับหมัดอีกทีหนึ่ง
โอ้โห คู่นี้นี่ถือว่าทำหน้าที่ก็ได้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับ แม้ว่าใครจะแพ้ชนะนี่อนาคตนี่ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับและอาวุธก็ดีด้วยขยับเข้าไปนี่แหละครับความใหญ่แม่ห้วยเสนงก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าเด่นเมืองลาวนั้นเดินไม่หยุดยาวกว่าใหญ่กว่าชนอย่างเดียวแม่หมัดดูนะครับมีหมัดมีศอกห้วยเสนงเด่นเมืองลาวก็หยุดไม่ได้ช้าไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องถึงตัวให้ตลอดครับ
โอ้โหยิ่งโดนยิ่งเดินครับเด่นเมืองลาวครับกระซวกเข้าไปครับ ส่วนห้วยเสนงเองหมัดศอกแหมจังหวะดักนี่อันตรายนะครับ เดินต่อครับเด่นเมืองลาว ห้วยเสนงขอแต่นวมถีบไว้ก่อนครับเหมือนแหมไกลๆว่าจะขอสงบสุขหรือเปล่าครับ แต่จากสถานการณ์แล้วนี่ยังนะครับยังไม่พอนะครับ เด่นเมืองลาวก็บอกอ้าวแหมห้วยเสนงไม่เข้าผมก็ดูว่ามันน่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับทีนี้ก็ต่างคนต่างไม่เข้าครับ อ่าเนี่ยครับเอียดอาร์ตจะตั้งแต่คู่แรกเลยครับ ห้วยเสนงแดงครับน้ำเงินเด่นเมืองลาว ต่างคนต่างพอใจครับ หรือว่าห้วยเสนงเจ้าอีกนิดนึงครับเดินเข้ามาเตะขวาครับห้วยเสนง ค่อยๆคืบคลานเข้ามาครับ เตะไปก็ยังแหม ติดบังอยู่ เตะซ้ายเตะขวาครับ ห้วยเสนง เอาอีกหน่อยหน้าเวลายังมีครับ เอาอีกหน่อยหน้า นาทีโดยประมาณตรงนี้ครับ คู่แรกคู่เปิดหัวครับ
แล้วก็หันไปชูมือให้ เด่นเมืองลาวยุทธการมวยไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยครับคู่แรก